สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระใหญ่นะครับ เป็นมื้อวันวิสาเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อครับทางช่องเสียงยาพาเลาะครับก็มีแนวทางครับมื้อนี้ก็สิได้มาขอโชคขอลาภครับขอ แนวทางครับไปเรื่อยๆครับปู่ตาผ้าขาวเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็มีหลายล่ะครับเพราะเพิ่นมาบนมาบาไว้เนาะครับเนาะครับ ก็เพิ่นก็ถือเลขครับหลายครับมื้อนี้ครับรถเต็มรถแน่นเลยครับพุ่นเพิ่นเพิ่นกำลังทำพิธีอยู่พุ่นครับ ครับ ก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ติดตามไว้เด้อครับเด้อครับสำหรับตัวเลขของปู่ตาผ้าขาวครับมื้อนี้ก็สิได้มาขอนำเพิ่นล่ะครับ ครับท่ม ครับเพิ่นเขาเจ้ามาแก้บนแน่ครับเขาเจ้ามาขอครับน้ำปูครับเขาเจ้าโศกเขาเจ้าหมานครับ ครับ ก็สิได้เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับเนาะบัดนี้ครับ ไปทำพิธีนำเพิ่นก่อนครับ หลายครับมื้อนี้หลายหลายคนครับมื้อนี้ มานำกันหลายอีหลีครับ เต็มครับเพิ่นกันได้มนต์ปู่มานำครับ ผู้เพิ่นถืกหลายครับผู้เพิ่นถืกหลายครับ ถืกแสนสองแสนพุ่นล่ะครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับก็มีความเสี่ยงเด้อครับเด้อครับ ครับเข้าไปเบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะบัดนี้ครับ
หัว
ระวังสองอันนี่หยิบมาหนึ่ง
สีเย็บเอาไหน
อืม หยิบเอาไหน
ใส่
เอาอันไหน
เย็บเอา
เออ
อันนี้โอเคเอาหยิบขึ้นมานะ
เออ หยิบเออหยิบวางไว้ทางนั้นเออนั่นล่ะ
หยิบออกมา อันนี้เนาะให้จุดอันนี้โอเค
เออ อันอันนั้นบ่ต้องบ่ต้องจับก็ได้เอาตัวเดียว
เอานี่ไว้บาดนี้เอาตัวนี้มาวางไว้โอเค
เออเอาตัว เออนั่นล่ะเออให้มอมมอมเรียกโชคเรียกลาภเด้อครับ
ธูปท้าวเวสสุวรรณ
<laughs> เอามันหมานลำลำเรื่อยๆล่ะครับ
เลือกของอันท้าวเวสสุวรรณ
เออท้าวเวสสุวรรณ
ขาวนี่จะไม่ใหญ่บุญตา <laughs> อยู่บุญตาด้วยเนาะ เอาเฮาก็ขอขมาเพิ่นซะก่อนเอา เอาเอาว่างไว้ดีซะก่อน เอาว่างว่างว่างไว้ดีซะก่อนเออ เอาเอาว่านะโมพร้อมกันซะก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถือขันดอกไม้ก็ขึ้นไปถือ
ถือถือยกขึ้น
ยกขึ้นไว้ถือสองมือจับสองมือ
เออ
บ่ต้องยกขึ้นสูงกว่านั้นก็ได้ดอก <laughs> มันปวดแขน
ฮะ
เอาว่าตามพ่อใหญ่เด้อบัดเด้อ
ลงอีกเล็กน้อย
มาตาปิตะเล
ที่ผู้หญิงผู้ชายก็ดี
อืม
ลูกหลานได้เว้าได้พลาดโอกาสของลูกของหลานก็มาขอบนบานศาลเจ้าหรือว่า เจ้าที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ลงมาตั้งแต่ ไกลแต่ไกลบ่ว่าสิเป็นน้อยหรือใหญ่ลูกหลานได้อาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินแห่งนี้ตั้งแต่พ่อแม่มา อ่าฉะนั้นก็มื้อนี้ลูกหลานได้ขอขมาลาโทษ อ่าที่คำบ่ดีบ่งามหรือว่าบ่ถืออกพอใจ ตั้งแต่นี้ต่อไปก็ขอให้ลูกหลานที่บริวารในแห่งนี้ จงมีความสุขความเจริญ อ่าคิดสิ่งใดไก่ใดดังความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อปู่เด้อหรือว่าญาเด้อขั้นโขหาเงินไก่ใดเป็นกองหาท่องไก่ใดเป็นหาบให้มีโชคมีลาภอายุมากควรยืนก็ขาเทินสาธุ
เออ
สมบูรณ์ต่อไปนะ
เจก็
ไปยัยวิ่ง
ผู้ตาปะขาวเนี่ยละ
ตาปะขาว
เอา
บัดนี้นาตัน
บอกว่าถือใจนี่เป็นบวชเป็นพระขาว เป็นบวชเป็นพระขาวไปอยู่วัดไอ้
ศาลาน้อยเพิ่นนี่
นาคานาคาน้อง
ผู้สานี่ศาลาน้อยเขาชี้ต้นมาชี้ไผ่น่ะมาเฮ็ด เพิ่นสิไปนอนเรียนอยู่หัน เห็นแล้วติ เห็นแล้วแม่นบ่
ฝนตก
นี่
เทียงเห็นไหม
ทำได้แค่มือพุ่นแล้ว
ไปถอนเถียงพุ่นละ
บอกไปเบิ่งงูกัดเอ้ยงูกินกันเนี่ยสามตัว
บ่
งูกินกันติพ่อลุง งูกินกัน
สามตัว
งู
เอาว่าไปเบิ่งนะงูกินกันสามตัว
ว่าแปดแปดสามหนึ่ง
แปดหนึ่งสาม
อ้าว
แปดหนึ่งสามเออหนึ่งสามนี่
มาจะได้ว่าแปดหนึ่งสาม
แปดเดิน
เออ
คือมันกินบ่ท่านหมดเด้มันเลียหางออกพ่นออกจากปากทีนี้
ลูกที่เป็นหนึ่งเตียน
เออปากกับแปดแล้วสาม
ที่ไปนั่งใส่หลำ
แล้ว
เอาเก้าอี้มานำ
ที่สามที่สองตัว
สิ่งดี
อืม
ที่
ครับ
ดี
อืมครับ
สมปอง
กัดมือนี้กัดมือดีเนาะครับเนาะอืม ซอยกันไปครับอืม
นอนทะลุอยู่
บ่ได้ไปโรงเรียนเด้
ไปนี่เป็นกวดเงี้ยนผ้าถูเงี้ยนบัด
ครับสำหรับตัวเลข
มื่นเท่าแก่มาดาม
ไม่ใช่ครับ เออนั่นนะครับ ครับ อันนี้ก็แอดกัด ครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขนะครับเด้อครับ อืม
กลับเข้าบาทนี้ แล้ว
สี่หกหนึ่งครับ อันเป็นเลขตัวตัวเลขนะครับเด้อเอาไปพิจารณามึงครับ อืม สี่หกหนึ่งครับอืม มักกะจัดคัดกะพานนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นครับ อันนี้ตัวเลขงามๆนะครับ เด้อ อืมปูตาป่าขาวครับ อืม
เมื่อเด้อเสียบาท
สี่หกหนึ่งครับ เอาอืม
เด้อเสียด
ครับ อันนี้ก็เป็น
เสียด
เลขตัวงามๆครับ เลขตัวงามๆปู่ให้มาแล้ว อืมทงให้ทงหน้าครับ
เสียด เมื่อเด้อบาทนี่เด้อ
อืม ครับ เออก็มากันหลายคนครับ
เออ เมื่อ
อืม อืม อืม
เออ
อืม
พอแล้วก็เจ้าภาพต่อเว้าอยู่นี่รวดน้ำกันเบิดเว้าแล้วเบิดซึ่งพ่อใหญ่เกิดพ่อใหญ่
เอา อืม อืม
จานเออ
อืม
สำ
เออ
ก็
เฮียน
อาจารย์เน่าองค์หนึ่งเป็นหา
เฮียนเฮียนนอกพุ่นบ่พ่อ
พูนเฮียนบักหำพูนเฮียนบักมาก
อ๋อเฮียนปู่พุ่นเนาะ อืม
เพิ่นค่าหลวงตาโลดเพิ่นว่า
อืม
ขาดบ่ได้หลวงตาโลด
ครับงามๆเด้อครับเด้อครับเอามาฝากมาต้อน
น้องเพิ่นไว้
เอฟ ซี สู่ผู้ทุกคน
ผู้หนึ่งเป็นสี่กับหาครับ
อืม มักก็
เอ่ออาจารย์
พิจารณาไปครับสำบ่มักก็
เน่านี่ นี่เด้อ
ผ่านครับ ทางช่องก็อืม
เฮียนหลัง เออ
ที่สิบห้า
ตักบาตรจังหัน
เฮ็ดเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานล่ะครับ
เฮียนมีหมอลำ
อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลล่ะครับ อืม ครับ
เออมีหมอลำสิ่ง
มาบ่ฮะเนี่ย
ตัวใหญ่นะครับเด้อครับ
พร้อม ฮะ
มาแล้ว
มันมาด่วนเลยเด้มันไปแทนที่เลยดิ
อืม
โอ้ยว่ามันนั่น
ครับ อันนี้ก็
เออ
ท่านได้มา
เรื่องของปู่ตาผ้าขาวล่ะครับ
เบิดทุกคนละเว้าเบิดผู้เฮียน
เดี๋ยวก็สิลงเลขให้ดอกครับ อืม อืม
เฮียน
ตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อครับ
เมื่อเช้าเที่ยวไปสองเที่ยไปเฮียนไปเฮียน
อืม อืม
บ่เห็นเบิดเออมื้อแรงนี่นั่น
เอาพอกันอยู่นี่ก็บอกกันอยู่
เออมาพออยู่นี่ก็เอาอยู่
ครับสำหรับตัวเลขก็เห็นนำกันเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นเลขธูปของปู่ตาผ้าขาวครับ จับเล่นเอาเด้อครับเด้อครับก็มีสี่หกหนึ่งแหละครับ มีสี่หกหนึ่งก็เห็นไปนำกันแล้วล่ะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเด้อครับเด้อครับ ปู่ตาผ้าขาวจับเล่นหกประตูไปเลยครับ ตัวเลขงามๆเนาะครับเนาะเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี ครับสำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับผู้คัดกับผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับอันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลครับ พิจารณาเอาครับสำหรับตัวเลขครับเพิ่นก็ให้มาหลายงวดแล้วล่ะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับก็มีหลุดมีเข้าแน่เป็นของธรรมดาเนาะครับเนาะเลขธูปครับเลขธูปครับบ่แม่นเลขคำนวณครับปู่ตาผ้าขาวครับ ผู้อยู่ตรงไห้ตรงหน้านี่แหละครับเจ้าที่เจ้าทางของเพิ่นครับก็ตามมาเพิ่นมาเรื่อยๆล่ะครับ ทางช่องเสียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะครับก็ได้มาขอพรนำเพิ่นครับ เป็นวันพระใหญ่ครับ ครับสำหรับตัวเลขก็สิเห็นนำกันไปแล้วครับอ่าตัวเลขสวยๆงามๆเด้อครับเด้อครับเอามาตอนมาฝากครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนนะครับเด้อครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆเฮงๆปังๆครับพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ